ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันว่ากินขนมปังสามเหลี่ยม ฝันว่ากินแซนวิช คุณจะสามารถเอาชนะศัตรูคู่แข่งขันได้ คุณจะสามารถเอาชนะคู่แข่งในสายงานได้ ท่านจะสามารถเอาชนะศัตรูและคู่แข่งในสายงานได้ ท่านจะ ประสบความสำเร็จทางด้านหน้าที่การงานอย่างมาก ท่านมีโอกาสที่จะถูกหวยและมีชัยชนะในเรื่องการพนัน คุณจะประสบความสำเร็จในธุรกิจ กำไรจะมีมากขึ้น ท่านจะได้กำไรในธุรกิจที่ตัวเองทำมากขึ้น สำหรับคนรักในอดีตที่เลิกกันไปเนี่ย ขอให้คุณ ขอให้คุณมองโลกในแง่ดีและมีความสุขในชีวิต สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ดีแล้ว การที่คุณน่ะผิดหวังในความรักเนี่ย ขอให้คุณมองโลกในแง่ดี แล้วคุณน่ะจะมีความสุขมากขึ้น สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันเป็นเรื่องของ Destiny มันเป็นเรื่องของโชคชะตา การที่คุณผิดหวังในความรัก การที่คุณเจ็บช้ำเนี่ย มันเป็นเรื่องของโชคชะตา มันเป็นเรื่องของบุพเพสันนิวาส เลข นำโชค หก แปด หก แปด หก หก แปด หก ฝันว่ากินขนมปังสามเหลี่ยม คุณมีสิทธิ์ถูกหวย มีสิทธิ์ชนะการแข่งขัน มีสิทธิ์ได้ถ้วยรางวัล มีสิทธิ์ชนะการแข่งขัน มีสิทธิ์ถูกหวย ท่านจะสามารถเอาชนะศัตรูในสายงานได้ และจะมีความสุข และจะมีเรื่องดีๆเข้ามา แต่ในด้านความรักเนี่ย ขอให้คุณเนี่ยเปิดใจให้กว้าง มองโลกในแง่ดี คุณจะผิดหวังในความรักค่ะ ขอให้คุณมองโลกในแง่ดี แต่ทางด้านการแข่งขันหน้าที่การงานถือว่าดีมาก สำหรับคลิปนี้ขอให้ท่านโชคดีค่ะ